สวัสดีค่ะเช้านี้นะคะก็ยังเป็นรายการแบ่งปันสำหรับหลวงปู่มหาศิลาอยู่นะคะเมื่อคืนใครพลาดไลฟ์สด 5/5 ก็วันนี้ก็ยังมีจัดโปรให้พี่ๆอยู่นะคะก็พร้อมส่งวันนี้เลยค่ะสำหรับเหรียญมหาจักรพรรดิแล้วก็เหรียญรูปไข่รุ่นเมตตาเหรียญเสริมบารมีเสริมบารมีมีหลายองค์หลายอย่างหลาย นี่มากเลยนะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมทัก ID Line ขอรูปเพิ่มเติมมาได้นะคะอยากดูภาพนิ่งชัดๆก็ทักมาเลยค่ะพี่ติดต่อทาง ID Line เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเราให้ช่องทางติดต่ออีกทีหนึ่งนะคะเสริมบารมีเฮงชนะจนเฮงชนะจนก็ด้าน เหรียญก็จะเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็จะมีพิมพ์ปกนะคะอันนี้พิมพ์ไตรมาสปกไตรมาสนะคะ ก็มี2องค์สุดท้ายแล้วค่ะสำหรับปกไตรมาสรุ่นมหาจักรพรรดิก็2องค์สุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆท่านใดสนใจก็อย่าลืมทักมานะคะช่องทางติดต่อของเราช่องทางนี้เลยนะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยค่ะใส่แอดด้านหน้าด้วยนะคะ RKZ0958A นะคะติดต่อไปยังโทนพระเครื่องได้เลยนะคะท่านใดสนใจเราพร้อมส่งวันนี้เลย